มีกล้วยก็ดีนะถึงเป็นกล้วยเถื่อนก็เถอะ
ไม่ต้องไอ้นั่น คือให้มัน stop ไปเลยเดี๋ยวเราก็ค่อย ไอ้นั่นใหม่ ทีนี้ไม่ต้องใช้ไฟแล้วรอบนี้ นึกออกไหม ให้มันไหลเอง ถ้าแบบดึงขึ้นอันนั้นได้จะดีมากเลยแล้วเราก็กลับบ้านได้ให้มันไหลไปเรื่อยๆ แต่เราว่าไม่ได้เพราะว่ามัน นึกออกไหม ฮะ
ต่อไปมีน้ำหมดสระแล้ว
มันถึงขั้นหมดเลยเหรอ สายกูไม่จะยาวขนาดนั้น
สายศูนย์
อ๋อเออได้ ถ้าเรื่องนั้นอะคิดเหมือนกันว่าไม่ตั้งหรอกกลัวสายศูนย์ นั่งเท่เลยนะ เห็นแล้วนะ
เห็นไหมกล้อง
ผม
ทำไมไม่เห็นตัวเองมั่งอะ
เกลียด
ดีใจ
นั่นต้นไม้นั่นต้นเป็นต้นไม้แบบไม้ใหญ่อะ
ระวังเดี๋ยวกล้วยพัง
ไม่พังกลัวเป็นเพราะไปเราได้อีกนาน
จะรอดู เพราะว่าอะไร
นี่แบบอ๋อ ค่อยเอาจอบมานะขุดลอก นึกออกไหม แล้วก็แบบค่อยเอากระสอบข้าวก็ได้แล้วก็ เอาทรายใส่กระสอบทรายใส่กระสอบอะ แล้วเผื่อทีจะทำเป็นฝายอะไรเงี้ย มันก็ผุนั่นแหละไม่ใช่มันไม่ผุแต่ว่าเออ
ระหว่างที่รอน้ำไปเอากรรไกรไปตัดไอ้นั่นไป
มันร้อนอะ
ตอนคุณเรียนอะ
เดี๋ยวก็ถือไปด้วยไหม อาจจะไปด้วยเหรอ
ไม่ไป
ว่าไง
หันกล้องไปให้ดูมั่งดิ
ไม่เอาเดี๋ยวก็เห็น
นิสัย
<laughs> ทำเพื่อเด็กเนี่ย คือเราว่าเนี่ยยังมีน้ำอยู่ข้างใต้ น้ำไหลมาจากสวนเพื่อน
เปียว
กล้องเห็นไหมถึงตรงนี้ไหมเห็นแต่แค่นั้น นั่นต้นไอ้นั่น ตาเป็ดตาไก่เห็นเป็นแต่ดอกใช่ปะ
อะไรคือตะเป็ดตะไก่
เคยกินนะสีแดงๆเหมือนไข่มุกลูกตา
น่าจะเคยกิน
ไอ้ ดอกมันลูกมันสีแดงๆดอกมันสีขาว
ตอนเด็กๆยอมรับว่าเคยกินอะไรแปลกๆอยู่บ้าง
เดี๋ยวค่อยถางแล้วก็ให้มันเป็นต้นเก็บไว้
จะต่างจะดีเหรอ
อีกแล้ว ต้องเอาเลยไปรกๆเรายังคิดเลยว่าจะมีต้นอะไรเอามาปลูกแบบรกๆอ่ะ
เธอลืมอะไรไปหรือเปล่า
ปลูกอะไรเรื่อยๆทีละนิดทีละนิด ให้เขา คือเดี๋ยวเราก็ต้องมาบ่อยเกือบทุกวันแต่ก็ยังเหลือต้นที่ยังเหลือก็คือเดี๋ยวจะรดน้ำมันก็ดีนะการลักน้ำลงมาได้
ถ้ามันอยู่รกๆอ่ะดีแล้วว่ะ
ก็เลยแบบค่อยเอามาปลูกทีละสองสามต้นทีละต้น
เพราะว่ามันรกมันก็ดีนะ
เดี๋ยวรอหน้าฝนใหม่ไม่เป็นไร
ในรกนี่คือมันมีอะไรเยอะแยะ
มันเลี้ยงได้ไงต้นไม้ใหญ่เลี้ยงให้ต้นไม้เล็กแบบ มัน
เติบโต
ไม่ร้อนอ่ะ
ดูดีมีตอมีจำปา
โดยที่ไม่ต้องรดน้ำ
มี
คือเขาใหญ่อยู่แล้วอ่ะ
นี่จำปาสองต้น
ผัก
อย่าไปบอกใครนะจุจุ
จุเห็นมีลังสาดลองกองหลายต้น ใต้โคนไม่รู้งอกจากรากหรืองอกจาก
ลองกอง
เม็ด
น่าจะงอกจากเม็ด พวกลิงลม
ใหญ่ เห็นโตแล้ว
แต่เนี่ยลิงลมเยอะ นั่งเกาะต้นไม้แล้วมองลงมาหาคนข้างล่าง คนข้างล่างก็ฉายไฟขึ้นไปมองอุ๊ยอะไรตาแดง
4 นาที ก็เคยเห็นเหมือนกันมันมีตาเดียวใช่ไหม
ๆสองตาสิโอ้ย
ตาเดียวคืออะไร เคยเห็นนะกระปิวอ่ะ
อาจจะหันมามองข้างนึงมั้ง
หลับตาข้าง
มันเป็นอย่างนี้ของเรามันเป็นอย่างนี้ เราลืมตาช้าๆแล้วก็มามองใหม่
เราไม่เห็นมันแต่มันเห็นเรา
แต่แล้วเราสอกไฟขึ้นไปประมาณว่ามึงเจ้ากูไม่เห็นมึงเหรออะไรอย่างงี้ เห็นเต็มๆเว้ย
ตรงนี้เย็นนะ
นั่นดอกอะไรนะว่านลางจืด
คิดเหมือนกัน แล้วว่ารอบนี้น่าจะเร็วกว่าเมื่อกี้
มีบึ้งด้วยรังบึ้ง มีใยอะไรเรียบร้อย
ทารันทูล่า
เดินไปสำรวจป่ามั้งไป
ขี้เกียจ <laughs> กล้วยเล็กกล้วยใหญ่ ต้น
เดี๋ยวกล้วยพัง
โลครับ เคารพกันมากเลยใช่ไหม ขอโทษครับไม่ได้ตั้งใจ
เถาวัลย์เยอะมากเถาวัลย์มันใหญ่
ตะวันพันเกี่ยวที่เดียวรถ
ก็ไม่คอดเหมือนหนึ่งในน้ำเจ็ด
ต้นนี้สวยมากเลย
ความพอละลอมพอมพอม
อยากให้ดูเหมือนผักสลัดมากเลยเดี๋ยวดูนะฮะนี่
พอมพอมพอม เห็นเงี้ยว
สวยเหมือนผักสลัดอ่ะกินได้ไหมวะมันเหมือนเฟิร์น สตอปกว่า ซูมไงเห็นแล้วชัดๆเลย เราไม่รู้นำศัพท์ทางการเรียกว่าอะไร ภาษากลางแต่รู้ว่าแบบบ้านเราเขาเรียก
เรียก
ตาเป็ดตาไก่
อ๋อ
มันเป็นถ้าพออันเนี้ยมันคือดอกนะสีขาวๆอันเนี้ยแต่เพราะว่ามันกลายเป็นลูกมันจะกลายเป็นลูกสีแดงๆชมพูสีส้มแล้วก็มีจุด สีดำ
ดูก็น่ากินเนี่ยนะ
เป็น ตอนเด็กๆยังชอบกิน หรือว่า บางชนิดก็จะเป็นแบบสีชมพูทั้งลูกเลยสีส้มทั้งลูกเลย
เอารูปมาแปะ
โดยที่ไม่มีจุดสีดำมันก็อร่อยดีนะ
ข้างๆกันคือต้นสตอ
หวานๆ โอ้ยหมด
มีอะไรเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
แดง
ป่าเนี่ย
แดงกับแข้งกับขา
ขอบเสื้อผ้าตุ้งเชงตุ้งเชง
อันนั้นต้นสตอ อันนี้กล้วย
เกลื่อน
กล้วยตานี
เหรอ
เขาเรียกกล้วยเถื่อนไง กล้วยป่า กล้วยตานี
ก็ไม่มีบัตรประชาชน
กล้วยเถื่อน
เพม
ส่วนข้างหลังอันนั้น รองกรอง ลองดูฝั่งนี้ รอดมาได้รอดหน้าเลี้ยงมาได้ เลี้ยงที่แล้วอะแต่เลี้ยงนี้ไม่แน่ใจ ก็จะนั่งแบบเพลอเพลอปกพก หัวมันร้อน แล้ว
ทางเนี่ยทางนี้แล้วเนี่ย
น้ำเต็มยังเราขึ้นไปดูหน่อยได้ไหม
ทำไมขึ้นไปอ่ะ
ช่วยหน่อย
ไม่ไปอ่ะ
ดูมันจะนี่เงยดู
ยังไม่เต็ม
อ๋อถึงไหนละครึ่งยัง
ยังไม่ได้ครึ่ง
ซ้ำสายแบบกา
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็น
ไม่เห็นเลยน้ำ
แล้วทำไมไม่ลุกขึ้นดู
แล้วทำไมไม่มาดู
ได้เท่าไหร่แล้วบอกด้วย
ยังไม่ได้ครึ่งยังไม่ได้ครึ่ง
แต่ก็ไหลดีใช่ไหมหรือว่าหยุดไหลแล้ว
ได้ถึงครึ่งอย่างแต่ยังไม่ครึ่งดี
ชาวสวนแบบ
ไม่ดูนะ
นั่งนอนกันนอนตายเลย เราคิดเหมือนกันแหละไม่กล้าเอาสายไว้นี่เพราะกลัวโดนลัก คือแบบสภาพเรามันน่าเกลียดไงไม่อยากอยู่ในกล้องอ่ะ
มดแดงตกแข้งตกขา มดแดงเยอะมาก
เดี๋ยวไปรดไอ้นั่นก่อนนะเงาะ
ก็แล้วแต่เธอ
รดเงาะแล้วก็เอาน้ำกลับมานี่แล้วก็ไปนั่งแกวกโคนเงาะกัน
โอ้เจ็บ
แกวกไหมไปช่วยกันนะ
เดี๋ยวถือกล้อง
เงาะมันรกมากอ่ะ ฮะ มันน่าเกลียดอ่ะ นี่มันยังไหลนะหรือว่าหยุดแค่นั้น
มึงเอาสายไปไหนอ่ะ
ดูดิ รกมาก พอน้ำ เฮ้ยยังรอดอยู่เงาะ นี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
นึกว่าตายแล้ว น้ำเราไหลว่ะ
อืม
เอาดีนะ
คุยคนเดียวก็ได้
สนใจ
หลายเรื่องหลายราว
นะรู้สึกน้ำไหลออกมา
จ้า
สอดมาดับตัวแต่งตัวปลูกผมปลูกเป้า ทีของเรานี่แบบโอ้ลุงลางไปเถอะมึงได้แล้วได้แล้วอ่ะ ไปรถได้เลยมึงไปรถได้เลยรีบเดินเลยมึงรีบเดินถ่ายเฮียเหรอหิวอะไรไม่รู้ โอ้กล้องไม่ดูคนเดินก็ต้องดูทางอ่ะ
เราก็ต้องรู้เหมือนกัน แล้วก็มันเล็กอ่ะ
<laughs> โอ้โหกล้องผิด
บ่นทำไมอ่ะ
เดินไม่เข้ากล้องคนผิดละ
ความไม่ถนัด ต้องมีเงินบ้างแหละไม่ใช่ทุกจุดสักหน่อย
ก็ที่เดินไปอ่ะเข้ากล้องอยู่ตรงที่กูยืนชิดกล้องอ่ะอ้วนเลย
อ๋อวันดีก็เลยบ่น
พอไปตรงนู้นโอ้โหกูเดินไปตามเรื่องตามราวมันก็ตามเรื่องตามราว เห็นแต่แบบต้นหญ้าที่แห้งกลาดอ่ะ <laughs> ไม่ได้ใส่ไมค์เพราะว่าแบบเกรงว่าขั้นตอนมันจะมากเกินไป
ติงติงติงตัง ตัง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  ตาละแรงแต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 ง
โอเค ไปไหม ลุก
เมื่อหาความสมัครใจอ่ะเออไป เปล่าเองไงอ่ะ
เปิดน้ำทิ้งไว้ก่อน ฮึบจ้า
หน้าที่เดินตาม ไหนอ่ะ
อยู่ในถุง
ตรงไหน
ถุงปุ๋ยดูเด้อ เจอไหม
เดินแล้วเดินไปก่อนได้เลย
โอเค
เร็วๆน้ำจะหมดบ่อแล้ว
โอ้ย 4-5 หยด ตรงนี้ล่มแล้วเก้าอี้มาตั้งได้เลย อ่ะ
เดินไปดูน้ำอีกแต่เดียว
<laughs> โอ้ยนี่ไง มีอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราหันกล้องไปดู
ไหนอ่ะ
นี่ไงเงาะ ต้นเงาะ
ไหนวะอ๋อเจอแล้ว อ่ะนำทีมหน่อย
ช่วยกันเดี๋ยวตั้งกล้องก่อน ซึกเดี๋ยวค่อยลดหลังจากที่ นั้นเสร็จ
หาต้นมันเจอ
มองเห็นไหม แสงมันจะแบบไว้นั่นนิดนึงอ่ะเดี๋ยว มันย้อนกล้องย้อนแสง รอหน่อยนะ โอเค เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอานายเข้าไปเดินดง
นี่
มันดีนะไม่ตาย แล้วก็ดูว่าแบบจะโตหัวต้นนู้น หัวขึ้น
ข้างล่างไม่ต้องให้นั่นมา
ตรงไหน
ตรงหญ้าไม่ต้องให้นั่นให้มันอยู่ร่มๆไป
เออรู้แต่ว่าแบบให้มันสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวมองไม่เห็นดิ คนที่มองไม่เห็นนะไม่ได้มีแค่เรานะ
เป็นพวกเรา เธอมีรู
ดูหรอก
ลวกทำรู
ดีเนาะ เอาออกสักนิดนึงให้มันได้แบบ
ใช่
โต แต่ว่าเราต้องมาบ่อยๆนั่นแหละ เราต้องรดน้ำทุกวัน โอเค
2 วันครั้งเนี่ย
ได้ ดีกว่าไม่มาเลย ไม่ตายแล้วดีใจตอนแรกหาต้นไม่เจอ
ต้นนี้ใครปลูก
ให้ดู
ใครปลูก
น้ำปลูก
ก็รดน้ำดิ
อะไร แบบบังกล้อง
เขาอยากเด่นให้เขาเด่นบ้างไหม โอเคหมดเลยมั้ง
พอไหมล่ะ
พอละมั้ง ไปยังเรียนอีก
โดนน้ำเลย
ก็เตรียมไปทั้งต้นอ่ะ
นี่เหลือครึ่งเดียวเอาไปให้เรียนไปแล้วก็ต้นนู้นค่อยเอา
ยังไงงอ
งอค่อยมาไง
โอเค
งอค่อยเดินมาอีกรอบ ต้นทุเรียนได้
เข้าไปนะ
นายเข้ามาต้องมาตัดหญ้า วิธีรดก็ง่าย เทน้ำลงไปเลย
อ๋อตัดวัน
เออตัดเถาวัลย์เอาเดี๋ยวตั้งกล้องให้นายตัดได้เลย
วัน ไม่เป็นไร
ขอนั่งเหนื่อย เป็นลม เปิดน้ำทิ้งหมดแล้ว
เอาไปลองสิ
แล้วใครถ่าย ตั้งกล้องมาหรอ กล่องเมียนี่ก็กวนตีนกูอีก ดูหันมาดู ไม่ได้คุมนะ มันหมุนเอง
ดีแล้วกันที่ไม่ใช่เราไม่งั้นโดนด่าตาย โอ๊ยก็แดง
น่ากัดไอ้ตัดให้ดีนะอย่าให้โดนกิ่งเพราะว่า มันยังเป็นกิ่งดีอยู่
ทราบจ้ะ
เดี๋ยวอย่า มันแรงจังง้าง
ไม่ออกอ่ะ
<laughs> ง้างเหมือนกำลังตัด
ไม่ต้องไงอ่ะ
ง้างเหมือนกำลังตัดกิ่งทุเรียน
มันแดงก็อยู่บนหัว
ไอ้ใต้โคนอ่ะเดี๋ยวนายไอ้นั่นใต้โคนหน่อยนะ อันนั้นรีบเอาให้หมดเราจะไปลองน้ำละ แต่ตั้งกล้องนะ เดี๋ยวนายก็ถือกล้อง
กลับ
นายถือกล้อง
เลย กลับเลยมดแดง
ใต้โคนอ่ะ
มดแดง
อ๋อถ้างั้นนายกลับไปก่อนก็ได้ ไปลองน้ำ เดียว
ไม่เลือกไว้สักอันนึงอ่ะ
เราว่ารอบนี้น้ำเร็วกว่ารอบเมื่อกี้นะ จะรอดไหม ไปต่อเดี๋ยวไปตัด ต้นเนี้ยเห็น มันคือต้นของ เงาะ ถ้ารอดก็คือแบบ ประมาณ 2-3 ปีก็เป็นลูก ช่อเล็กๆ กล้อง มีที่ตั้งด้วยนะประเด็น ตอนแรกมันก็โตเท่าๆกับต้นนัวทุกคน แต่ว่าอากาศมันร้อนนะ นี่เราปลูกประมาณ ครึ่งปีแล้วแต่ว่ามันยังไม่โตเพราะว่า เราปลูกเมื่อช่วงหน้าฝน ใบมันน่าจะร่วงไปเยอะเดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำมาลด อีกทีนึง ตัดหญ้าข้างใต้ ป้องกันรากมัน มาแย่งอาหารแต่ว่าหน้าแล้งก็คือถ้ามีพืชคลุมดินไว้นิดหน่อยมันก็ จะเก็บความชื้นได้ดีนะ นายเป็นคนแกวกแล้วเมื่อกี้ อยากให้โตเร็วๆจะได้กินแต่ว่ามันราว 3-4 ปีอะถึงจะเป็นลูกอะ โอ้เร็วจัง ได้ครึ่งถังแล้ว เมื่อกี้สงสัยปล่อยน้ำไปหลายลิตร
ครับบอกแล้วบอกแล้ว
โอ้ยไม่ถึงขนาด สายไม่ได้ยาวขนาดนั้น
โอ้ย
เราไปเอาน้ำในนั่นหน่อยได้ไหม เราจะเป็นลมมากเลย
นั่งพักก่อนแป๊บนึง
ไม่ทำไมทำไม โอ้โหทำเป็นรับไม่ได้
เอาของเธอไป
สต็อปก่อน ร้อนมากๆ หัดถ่ายเซลฟี่แต่ก็ยังถ่ายไม่เป็น
ไปเดี๋ยวก็เป็น
ที่แบบเขาถ่ายแล้วมันกล้องมันไกลอ่ะเพราะว่าไม้กล้องมันยาวนึกออกไหม ไม้มันจะยาวอันนี้คือมันเป็นแบบ มันคนละแบบกับไม้เซลฟี่แบบไอ้ถ่ายรูปอ่ะ ถ้าแบบนี้มันกันสั่นได้จริงไงแต่ มันเป็นแค่ไม้ตั้งกล้องอ่ะ แล้วก็แบบกลายเป็นคลิปตลกแทนอ่ะ <laughs> นึกออกไหม
ลบ ไม่ต้องเดินไปดีกว่า รอให้เรา ดูก่อนหรือว่าตัด ดีนะที่รอดอ่ะ ที่จริงต้นนี้มันคือแบบ สองสามต้นเนี้ย ทุลักทุเลมากกว่า แต่ว่ามันไม่สูงเลยนี่ ที่ตายก็บุญแล้วมันบอก เดินก็หอบเลย มันเหมือนมีใครมาถากโคนให้เลย โคนเปลี่ยน ข้างหน้ายังมีอีกต้นไหมหรือว่าหมดเท่านี้ ที่ต้องหมดเท่านี้นะ
ข้างหน้าไม่มีแล้ว
ดูดิ อันนี้ จะรอดเนาะ รอดมาได้ขนาดนี้ตอนเราไม่ได้รดน้ำก็น่าจะโอเค นึกออกไหม รอดมาด้วยความมานะบักบั่น เขานิ้วตัวเอง เขาพืช เดี๋ยวดูก่อน ยังเอาน้ำเอาขึ้นมาอีกสักไอ้นี่ไหม